สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับ จากอำเภอพระแสงนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จากใต้เลยนะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเครื่องหยอดข้าวนะครับ เป็นรุ่น8แถวจานคู่ใบขี้เมานะครับ8แถว4ถังนะครับ4ถังใส่เมล็ดข้าวนะครับนี้ นะครับ ก็ จะส่งให้นะครับตอนนี้ทางไปรษณีย์นะครับ นี่ครับรถไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง จะเป็นเครื่องหยอดข้าว8แถวนะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่30แรงขึ้นไปนะครับ จนถึง95แรงเลยนะครับ ตัวนี้ ใบขี้เมาก็จะเป็นใบขี้เมาของรถไถนา เดินตามนะครับ ตัวนี้ สมมุติในอนาคตใบขี้เมา หมดใบขี้เมาสึกก็สามารถซื้อของรถไถนาเดินตามเปลี่ยนได้เลยนะครับ สินค้าก็จะแถมสลักให้ด้วยนะครับ3ตัว แถมจานหยอดข้าว แบบโรยเพิ่มให้อีก1ชุดนะครับ เครื่องหยอดข้าวเครื่องหนึ่งเครื่องจะมี2ชุดนะครับ อีกชุดหนึ่งก็ติดอยู่กับเครื่องก็จะเป็น หยอดเป็นแบบกอนะครับ เป็นแถวนะครับ ข้าวก็จะลงประมาณ 7-8 เมตรนะครับ ทางใส่ข้าว นะครับ นี่ก็จะเป็นขา กบดินไปปิดเมล็ดข้าวนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นที่ปล่อยข้าวนะครับ เวลา หยุดใช้งานจะเก็บข้าวนะครับ ก็สามารถปล่อยออกทางนี้ได้เลยนะครับ ราคาเครื่องหยอดข้าวนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 34,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่รวม ค่าส่งนะครับ จะส่งให้ลูกค้านะครับ ที่อำเภอพระแสงนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อครับได้ที่เบอร์โทรนะครับนี่นะครับ 062-754-5665 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 094-469-9224 นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ